เผยผิวกระจ่างใสชุ่มชื้นย้อนวัยให้ผิวด้วยคอลลาเจน pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ OMATIZ คอลลาเจนโมเลกุลเล็กที่สุดผลิตจากปลาทะเลน้ำลึกมีความบริสุทธิ์และยืดหยุ่นสูงปราศจากสารก่อภูมิแพ้ลดริ้วรอยแห่งวัยผิวเด้งดูเด็กลงเป็นคอลลาเจนที่ให้โปรตีนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยรับประทานง่ายดูแลผิวสวยย้อนวัยให้ผิวคุณดูเด็กอยู่ตลอดเวลา OMATIZ คอลลาเจนพร้อมแล้วที่จะส่งถึงตรงถึงหน้าบ้านคุณ
สะกดทุกสายตาด้วยผิวที่สวยเรียบเนียนคงความอ่อนเยาว์ด้วย OMATIZ คอลลาเจน pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวท็อปที่สุดของผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น
ชงแล้วใสละลายง่ายไม่มีตะกอนไร้กลิ่นคาวจะคนหรือไม่คนก็ละลายในเวลาไม่ถึงนาที
เท่านั้นยังไม่พอนะคะยังสามารถปรับโครงสร้างผิวเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวผิวของคุณเนี่ยจะอิ่มแล้วก็คอยอุ้มน้ำทำให้ผิวเรียบเนียนแต่งหน้าติดทนลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยผิวเด้งดูเด็กลงลดอาการปวดข้อเข่ากระดูกเหน็บชาลดผมร่วงและบำรุงผมและเล็บให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ
โปรโมชั่นผิวสวยย้อนวัยกับ OMATIZ คอลลาเจนราคาพิเศษปกติ หนึ่ง กล่อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท พิเศษซื้อ สอง กล่องวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีสบู่ OMATIZ หนึ่งก้อนครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวโปรโมชั่นบอกว่าขอปังๆอีกทีเลยแล้วกันนะคะ
โอ้โห
สำหรับ OMATIZ คอลลาเจนราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าซื้อสองกล่องเนี่ยมัน สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมวันนี้พิเศษเลยค่ะซื้อสองกล่องในราคาเพียงแค่
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะฉลองครบรอบหนึ่งปีแถมฟรีไปเลยกับสบู่ OMATIZ ฟรีหนึ่งก้อนค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสุกัสค่ะ
หมอภูมิครับ
ใช่แล้วเจอเราสองคนแน่นอนว่าคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆอย่างแน่นอน
รับรองว่าวันนี้คุณจะไม่พลาดกับเรื่องราวดีๆที่เรานำมาเสนอให้คุณได้ติดตามกันครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะเดี๋ยวสุกัสบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมตอนนี้สาวๆหรือว่าหนุ่มๆค่ะใครที่มีปัญหาบอกว่าหน้าเหี่ยวว้าย
โอ้โห อู้
หน้าแก่ไอ้หน้าย่นว้าย
อ่า ผิวหย่อน
ใช่
ผิวคล้อย
ใช่
ผิวย้อย
ใช่
ผิวยาน
ที่สำคัญค่ะรวมถึงนะคะกระดูกและฟันของคุณกรอบแกรบกรอบแกรบตั้งใจฟังทางนี้ให้ดีค่ะเพราะตอนนี้คุณอาจจะมีสุขภาพที่แย่ที่แย่เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
ความแก่มาเยือน
ถูกต้องครับ
อ๋อแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณไม่ต้องกลัวค่ะเจอเราสองคนไม่ว่าจะเป็นนะคะพี่หมอคุงแล้วก็น้องสุกัสเนี่ยจะมาบอกเคล็ดลับรวมถึงนะคะวิธีการทำให้คุณนั้นสามารถสาวได้แบบคงกระพันโดยต้องโดยที่บอกว่าไม่ต้องเจ็บตัว
รับรองว่าผิวของคุณจะดูตึงขึ้น
โอ้โห
ฟูขึ้นกระชับมากยิ่งขึ้นเพราะเรามีการเติมเต็มคอลลาเจนให้กับร่างกาย
ยังไง ใช่ค่ะ คุณพระคอลลาเจนช่วยคุณได้จริงๆเหรอ
โอ้โหเป็นคอลลาเจนเพียวร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนบอกอุ้ยถ้าเกิดว่าเหี่ยวจะต้องไปร้อยไหมจะต้องบอกว่า โอ้โหไหมทองอุ้ยแพงนะ
ราคาสูงโอ้โห
ใช่ค่ะบอกว่าร้อยทีเป็นแสนใช่ไหมบางคนบอกว่าขอไปฉีดหน่อยละกันแต่ฉีดไปฉีดมาอุ้ยคุณพี่ขาทำไมหน้าเน่าล่ะคะ
ครับ อ่ะ หน้าโยไม่เท่ากันสองข้าง
ใช่แล้วค่ะรวมถึงบางคนพอโบท็อกไปโบท็อกมาค่ะรวมถึงบอกว่าพอโบท็อกปุ๊บอุ๊ยหน้าเบี้ยวกระตุกกระตุกเลยอันนี้ไม่โอเคนะคะ
<laughs> ครับ แสดงว่าวันนี้คอลลาเจนที่เราจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยรับรองว่าคุณไม่ต้องไปร้อยไหม
ค่ะ ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเติมฟิลเลอร์
ไม่ต้องแล้ว
เพียงรับประทานแค่คอลลาเจน
ใช่แล้วค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของคุณจะดูตึง
ใช่
ฟูกระชับ
ฟิต อันแน่นอนและที่สำคัญค่ะสาวบอกว่าอยู่ยงคงกระพันกระดูกและฟันก็แข็งแรงอีกด้วยค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คอลลาเจนที่คุณต้องทานต้องเป็น
เออ
OMATIZ คอลลาเจนเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวบอกว่าก่อนนะคะว่าสำหรับ OMATIZ คอลลาเจนดียังไง
ครับ
บอกเลยคุณผู้ชมคะเห็นกล่องตรงนี้ไหมคะกล่องตรงนี้เนี่ยนี่คือบอกว่าคุณพี่คะถือก่อนค่ะเดี๋ยวขอกราบก่อนนะคะ
โอ้โห อ่ะ กราบขอบพระคุณเขาก่อน
กราบเลยใช่เพราะที่สำคัญนะใครที่บอกว่าได้ทาน OMATIZ คอลลาเจนซึ่งเป็นคอลลาเจน
ครับ
pure แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นตัวท็อปของประเทศญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นดังมากๆ
โอ้โห รับรองว่าคอลลาเจนตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจะช่วยในเรื่องของการกระชับแล้วก็ทำให้ผิวพรรณของคุณดูตึงขึ้น
ค่ะ โอ้โห ใช่ค่ะเพราะ
ดูฟูขึ้น
ถูกต้องพร้อมกับการการันตีรางวัลบอกเลยนะคะชงแล้วละลายน้ำง่ายไม่มีกลิ่นคาวไม่เหม็นทานง่ายแล้วเวลาที่บอกว่าทานเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยบอกว่าเฮ้ยเราได้รับคุณค่าจากคอลลาเจนแบบเต็มๆมา
โอ้โห แล้วที่สำคัญต้องบอกว่าผิวของคุณจากที่เคยแห้งนะครับตัวนี้จะทำให้ผิวของคุณดูตึงขึ้นแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะแล้วก็คือบอกว่าสำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะสามารถดูดซึมได้เร็วสามารถดูดซึมได้ไวไม่ว่าจะเป็นอาหารร้อนอาหารที่บอกว่าเย็นรวมถึงอาหารคาวอาหารหวานโรยหน้าอาหารได้หมดเลยหรือแม้แต่นะคะแบบพอกหน้าก็ยังได้
อ่า ครับ โอ้โหพอกหน้าได้ด้วย
พอกหน้าได้ด้วยค่ะคุณพี่ขาและใครที่มีปัญหากระดูกและฟันไม่แข็งแรงตัวนี้นี่บำรุงข้อกระดูกนะคะใครเดินกลับไปก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กค่ะลดอาการผมร่วงบำรุงผมบำรุงเล็บโอ้โหที่สำคัญนะตัวนี้นะคะมีกรดอะมิโนบอกว่า
โอ้ โอ้โห ครับ
acid แบบจำเป็นแบบครบเลยทั้งหมดทั้งมวลคุณไม่ต้องหาที่ไหนอยู่ในนี้แล้วกับ
อ่ะ
OMATIZ คอลลาเจนเย้
คอลลาเจ นโอ้ปกติราคาเต็มนะครับหนึ่งกล่องอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทแต่วันนี้พิเศษสุดๆสองกล่องลดเหลือ
ใช่แล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
โอ้โหแต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะและฉลองครบรอบหนึ่งปีนะคะไม่มีที่ไหนอีกแล้วค่ะที่นี่คุ้มมากๆเลยนะคะจ่าย
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจากปกติ สองพันเจ็ดร้อยจ่าย
อ่า
หนึ่งพันเก้าร้อย แถมฟรีค่ะฉลองครบรอบหนึ่งปีเอาไปเลย OMATIZ สองหนึ่งก้อนฟรีทันที
สุดยอด
สะกดทุกสายตาด้วยผิวที่สวยเรียบเนียนคงความอ่อนเยาว์ด้วย OMATIZ คอลลาเจน pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวท็อปที่สุดของผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น
ชงแล้วใสละลายง่ายไม่มีตะกอนไร้กลิ่นคาว จะคนหรือไม่คนก็ละลายในเวลาไม่ถึงนาที
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังสามารถปรับโครงสร้างผิวเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว ผิวของคุณเนี่ยจะอิ่มแล้วก็คอยอุ้มน้ำทำให้ผิวเรียบเนียนแต่งหน้าติดทน ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย ผิวเด้ง ดูเด็กลง ลดอาการปวดข้อเข่ากระดูกเหน็บชา ลดผมร่วง และบำรุงผมและเล็บให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ เย้
เย้
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าสำหรับค่ะคอลลาเจน
ครับ
OMATIZ คอลลาเจน pure ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยกับคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาดมันแตกต่างกันยังไง
ครับ โอ้โหต้องบอกว่ารับรองว่าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาสาธิตกันเลยสำหรับคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาด
อ๋อ นี่
อ่า
ด้านนู้นเนี่ยส่วนใหญ่คอลลาเจนทั่วไปเนี่ยมันมีแต่แป้ง
นี่แต่แป้งคุณผู้ชม
มีแต่น้ำตาล
กินเข้าไปนอกจากว่าจะไม่ได้ประโยชน์แล้วร่างกายของเราเนี่ยยังไปสะสมเกิดอาการเป็นโรคเบาหวาน
ใช่แล้วค่ะ
ความดันโอ้โห
โอ๊ย ปวดใจโรคอ้วนที่สำคัญค่ะสยองกว่านั้นนะคะคือซื้อไปก็เปลืองเงิน
น่ากลัวมาก ครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคุณผู้ชมไม่มีคุณค่าและไม่มีคุณประโยชน์เลย
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าด้านนี้ของสุกัสดีกว่านะคะด้านนี้ค่ะเราก็จะเทคอลลาเจนนะคะ
นะครับ
OMATIZ คอลลาเจน pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะที่บอกว่าเป็นตัวท็อปของประเทศญี่ปุ่นคุณพระ
ครับ เขาบอกว่า
พี่โอ้โห
ไม่ต้องคนก็สามารถละลายได้โอ้โห
ใช่และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าดูดีๆนะคะเจ้าคอลลาเจน
ครับ
OMATIZ ตัวนี้เนี่ยเขายังไปช่วยในการปรับโครงสร้างผิวบางคนเนี่ยผิวบอกว่าไม่สม่ำเสมอ
อ่า
ผิวบอกว่าไม่เนียนไม่เรียบที่สำคัญเนี่ยผิวกระดองกระด่างตรงนี้เนี่ยใครอยากจะผิวใสเหมือนก้นเด็กนะคะ
โอ้โห
OMATIZ คอลลาเจนตัวนี้ค่ะแนะนำให้คุณทานวันละหนึ่งซองก็บอกรู้สึกผิวลื่นปืนตกใจคิ้วเป็นปลา
และแค่นั้นยังไม่พอคุณผู้ชมกระดูกที่เคยดังกรอบกรอบกรอบแกรบจะกลับมาทำงานเป็นปกติ
อ่า ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะใครที่มีอาการผมร่วงผมหลุดเออหัวล้านแนะนำค่ะ
อ่า โอ้โห
OMATIZ คอลลาเจนค่ะอ่ะเดี๋ยวเราถัดมาอีกตัวหนึ่งดีกว่าเพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะผสมแค่น้ำเปล่าได้อย่างเดียวหรือเปล่านะ
ครับ อ่า
เนาะเดี๋ยวบอกว่าจะเอาไข่ขาวมาละกันค่ะเพราะไข่ขาวเนี่ยแทนกับบอกว่าไขมันในร่างกาย
นี่ ครับ ถูกต้องบางคนไขมันพอกเยอะมากในร่างกายคุณผู้ชมดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราสาธิตให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวไปเอาไข่ขาวมา
ตายแล้ว โอเคได้เลยค่ะนะคะด้านนี้นะคะขอวางก่อนดูสินะคะดูดซึมได้ดีแล้วก็เร็วมากๆเลย
อ่ะ โอเค นี่ครับ
นี่ด้านนี้นะคะนั่นก็คือไข่ขาวเราจะใช้บอกว่าในการทดแทนก็คือบอกว่าไขมันนั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะเหมือนเดิมค่ะ
อ่า ถูกต้องครับ เหมือนเดิมครับสำหรับการสาธิตอันนี้คือคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาดนะครับใส่ลงไปปุ๊บ
ใช่แล้ว เออใส่นี่ใส่เข้าไปแล้วเหรอคะ
ใส่แล้วครับ
คุณพี่
เห็นไหมนี่ไขมันพอกตับนะครับคุณผู้ชมที่มันไม่สามารถซึมซับได้ก็คือไขคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาดนั่นเอง
ดูค่ะ ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะแต่สำหรับ OMATIZ คอลลาเจนนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นคอลลาเจน
ครับ
pure แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เป็นอะไรที่ฮิตมากๆเราบอกว่าหมูดาลงดาราทานกัน
อ่า ฮิตติดลมบน
ถูกต้องค่ะที่สำคัญนะคะเวลาที่คุณบอกว่าคือไม่ว่าจะเป็นใส่อาหารใส่เครื่องดื่มใส่ำอัดลมรวมถึงใส่น้ำผลไม้ต่างๆเนี่ยรับรองว่าสามารถชงได้ไม่เสียรสชาติอีกด้วย
ครับ อ่า ถูกต้องครับ รสชาติอาหารของคุณยังคงเดิมอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะขออนุญาตคนอย่างนี้ก็ได้นะคะเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าไม่เท่าเทียมกันนะคนคนคนอย่างนี้อุ้ยคุณพี่ดูสิคุณพี่ดูสิ
เออ อ่ะ นี่ ความแตกต่าง
ความแตกต่างนะคะเดี๋ยวสุกัสบอกก่อนนะคะว่าสำหรับของสุกัสนี่คือ OMATIZ คอลลาเจนค่ะสามารถที่จะบอกว่าเขาเนี่ยดูดซึมแม้กระทั่งในบอกว่าไขมัน
เห็นไหม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ใช่แค่น้ำอย่างเดียวในร่างกายดูดซึมนะไขมันก็ยังดูดซึมเสริมสร้างคอลลาเจนที่บอกว่าเป็นคอลลาเจนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่า ถูกต้องครับแต่สำหรับของหมอนะครับผู้ชมต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาด
แต่สำหรับ ค่ะ ค่ะ
นอกจากว่าจะไม่ดูดซึมแล้วผู้ชมยังไปสะสมในร่างกายเป็นบ่อเกิดของโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันและไม่มีคุณค่าทางอาหารเลย
โอ้โห ค่ะ
โรคใครเป็นก็อยากหายนะคะเพราะอ้อมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นขนคุดตามผิวนะคะจะเป็นรอยแผลเป็นค่อนข้างที่จะเยอะมากอักเสบออกร้อนก็ไม่ได้นะคะร้อนจัดๆก็คันฝุ่นเยอะก็ไม่ได้นะคะเป็นผื่นขึ้นก็คราวนี้ไม่รู้จะทำยังไงเจอผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะ การันตีด้วยตัวเองว่าทานแล้วอ่ะเห็นผลชัดเจนคุณไม่ต้องไปจ่ายด้วยค่ะเดือนละสองสามหมื่น ราคาหลักร้อย นี่เลยค่ะ OMATIZ ไม่คิดว่าจะช่วยเรื่องสุขภาพตอนนี้ผมเริ่มดีขึ้นอาทิตย์อาทิตย์ที่สองเป็นยังไงผิวดีขึ้นอ่ะที่อักเสบอ่ะคันๆไม่มีแล้วผิวว่าเนียนมากและที่เป็นตุ่มๆขึ้นนะคะไม่มีแล้วรอยแผลเป็นรอยอักเสบต่างๆเริ่มจางไปหมดแล้วค่ะทุกวันนี้ค่ะทานแค่อย่างเดียวค่ะคอลลาเจน OMATIZ เท่านั้นนะคะคุณลองมาทานค่ะเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่าของดีราคาถูกเห็นผลมีจริงค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราตั้งเอาไว้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันโอเคค่ะถัดมาค่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นน่ะอยากจะบอกว่าเพิ่มคุณค่าเนี่ยไม่อยากจะทานอย่างเดียวเนี่ยอยากจะมาโรยหน้าอาหารได้ไหม
ครับ อ่า ครับ อ่า โอ้โห
ข้าวผัดได้หรือเปล่า
ได้หมด
ก๋วยเตี๋ยวได้หรือไม่หรือแม้แต่บอกว่าอาจจะเป็นแบบหมูกระทงหมูกระทะอย่างนี้ได้ไหม
ได้หมด ครับ จัดเต็มได้เลย
จัดเต็มค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ทั่วทุกแห่งหนนะคะไม่ว่าจะทานอาหารประเภทไหนวันนี้อย่าลืมค่ะพกหนึ่งซองกับ
ครับ อ่า
OMATIZ คอลลาเจนเลยละค่ะ
ถูกต้องครับอ่ะ
ค่ะไปเดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบเลยมาทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะเป็นอาหารนะคะทางด้านอาหารกันบ้างดีกว่า
ตั้งไว้ก่อน อ่า
สำหรับอาหารวันนี้เนี่ยพี่หมอคุง
เตรียมมาแล้วครับคุณผู้ชม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าบอกว่าสุการเนี่ยลำเอียงนะสุการให้พี่หมอคุงบอกว่าเป็นแบบน้ำเนาะอันนี้บอกว่าคุณผู้ชมขาดูให้ชัดเลยนะใส่ใส่อันนี้ค่ะใส่อันนี้ใส่อันนี้นะคะเนาะเพราะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถโรยอาหารได้
อ่าลำเอียงอ่ะ ครับ อ่า ใส่นี้นะ โอเค อ่า โอ้โหแต่ถ้าเป็น OMATIZ คอลลาเจนนะครับคุณผู้ชมสามารถโรยกับอาหารได้ด้วยโอ้โห
ใช่แล้วค่ะนี่เห็นไหมคะเนาะโรยเลยนะคะสองสองคนแบ่งกันนะคะ
ครับ อ่าแบ่งกันแบ่งกัน
ว้า วโอ้โหพี่มันเยอะมากๆอ่ะในหนึ่งซองเยอะจริงๆค่ะและที่สำคัญนะคะรสชาติก็ไม่เสียรสชาติก็ไม่เปลี่ยนอีกด้วย
ครับ อ่า เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญพอโรยไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถรับประทานได้เลย
ใช่นี่ต่อไปเราจะไม่เหี่ยวไม่แก่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเราจะเป็นอมตะ
วู้
เออ
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสุกัสจะ ลองชิมให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวนะ
ว่ารสชาติจะเป็นรสชาติจะเสียหรือเปล่า
อ่ะ
อุ้ยพี่ขอโทษทีนะ ถ้ามาดูใกล้ๆของโฟกัสเนี่ยข้าวผัดปู
น่าทานมากฉันขอทานด้วยได้ปะ
พี่ ได้ได้
เออเออเออ
ไม่มาดูสิ นี่ไม่มีน้ำนะ
สีสันยังเหมือนเดิมนะ
มันไม่มีน้ำนะพี่นะและที่สำคัญมันยังละลายได้เลยอะดูดซึมได้มากๆขอชิมเลยละกันค่ะ
อ่า ถูกต้องครับ ชิมเลยชิมเลยอ่ะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติข้าวผัดปู
อ่ะเดี๋ยวขอลองรับประทาน
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่ารสชาติ
อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
คงเดิมและที่สำคัญไม่เสียคุณประโยชน์
ใช่ ไม่มีกลิ่นคาวและที่สำคัญนะคะคุณยังสามารถแบบว่าบำรุงผิวได้นะคะโดยที่แบบว่าไม่ต้องห่วงต่อไปแบบว่าอุ๊ย
อืม นี่นี่นี่ขอชิมนี้ได้ไหม
ไม่สะดวกอะไรคะ
ขอชิมก๋วยเตี๋ยวนิดนึง
อืมเออก๋วยเตี๋ยวก็ต้องลองนะ
อืม รสชาติเป็นไง
เหมือนเดิมอะพี่
เห็นไหม
โอ้เหมือนเดิมอะหนึ่งเลยนะไม่มีกลิ่นคาวของบอกว่าพวกปลา
เพราะอะไร ไม่มีกลิ่นคาวเพราะทั่วไปตามท้องตลาดมันมีกลิ่นคาว
ใช่แล้วสองนี่คือไม่มีรสชาติหวานขึ้นนะเออที่สำคัญเนี่ยคือบอกว่าเวลาคุณฉีด
ครับ อ่า
OMATIZ เนี่ยเหมือนกับคุณได้บอกว่าทานบอกว่าคอลลาเจนซึ่งซึ่งผสมอะไรก็ได้อะ
คือเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์เพียวร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะช้าอยู่ใหญ่ค่ะสนใจรีบโทรมาได้เลยตามเบอร์ข้างล่างจ้า
ครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับโปรโมชั่นผิวสวยย้อนวัยกับ OMATIZ คอลลาเจนราคาพิเศษปกติหนึ่งกล่อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทพิเศษซื้อสองกล่องวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแถมฟรีสบู่ OMATIZ หนึ่งก้อนครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวโปรโมชั่นบอกว่าขอปังๆอีกทีเลยแล้วกันนะคะ
โอ้โห
สำหรับ OMATIZ คอลลาเจนราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าซื้อสองกล่องเนี่ยมัน สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมวันนี้พิเศษเลยค่ะซื้อสองกล่องในราคาเพียงแค่
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะฉลองครบรอบหนึ่งปีแถมฟรีไปเลยกับสบู่ OMATIZ ฟรีหนึ่งก้อนค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำนะคะ อาหารเสริมคอลลาเจนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากญี่ปุ่นนะคะ จากประสบการณ์ที่ตัวเองทานมาเนี่ยคือได้เรื่องเอ่อเราทานแล้วไม่ปวดหลังไม่ปวดเข่านะคะ แล้วก็ผิวลื่นผิวใส ผมสวย คือได้ประโยชน์ทุกอย่าง ซึ่งตัวเองเนี่ยไม่เคยทานคอลลาเจนมาก่อนเลย ไม่เคยทานอาหารเสริม แต่พอมาทานตัวเนี้ยกล้าลอง เพราะว่าเจ้าของแบรนด์ก็ทานเองด้วย แล้วก็เลยลองทาน ปรากฏว่าผลตอบรับเนี่ยดีมาก เราก็เลยแนะนำให้แม่พ่อแม่พี่น้องทุกคนในบ้านทานหมดเลย แล้วก็มาเป็นตัวแทนขายให้ OMATIZ นะคะ ปรากฏว่าขายดีมากค่ะ ตอนนี้ประทับใจแล้วก็กล้าแนะนำให้ผู้อื่นทุกท่านทานนะคะ ดีมากค่ะ
เอาละครับผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับผู้ใช้จริงสำหรับผลิตภัณฑ์คอลลาเจน OMATIZ คอลลาเจนนะครับต้อนรับคุณทิพยวรรณพงษ์สำราญครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ โอ้โห
บ โอ้โห ผิวลื่นปืดมาก
ต้องบอกว่าออร่ามากๆเดี๋ยวขอถามคุณทิพยวันหรือว่าเรียกสั้นๆว่าคุณทิพย์แล้วกันเนาะคุณทิพย์เนี่ยดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่ความสวยอะไรก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรคะ
อ๋อ ครับ อ่ะ เพราะที่ดูแล้วเนี่ยเช้งกระเดะมาก
ใช่นั่นน่ะสิ
คือเป็นเรื่องผิวอะค่ะ
อ่า
ค่ะยังไงคะ
เมื่อก่อนเป็นสิวเยอะมาก
ตรงไหนคะ
ครับ ตรงไหนที่ว่าสิวเยอะ
ตรงไหน เออ
เต็มหน้าเลยค่ะเป็นสิวเยอะ
จริงเหรอ
อ๋อ
มาก แล้วก็เหมือนกับว่าเวลาเราทานคอลลาเจนแล้วเนี่ยช่วยเรื่องรอยแผลเป็นด้วย
อู้ ค่ะ หรอ
ครับ
อะค่ะ
คะใช่
แห้งไวมาก
จริงๆเดี๋ยวบอกก่อนนะว่า
อ๋อ
OMATIZ คอลลาเจนเนี่ยคือบอกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถทั้งบอกว่าทานก็ได้เอามาพอกหน้าก็ได
ครับ อ่า อ่า พอกห้น้าได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้โ
ใช่
แล้วพอพอกไปตอนนั้นคือสิวที่เป็นเนี่ยคือบอกว่ามีปัญหาเป็นสิวอักเสบเรื่องสิวอาการแบบไหนคะ
ห
คือเป็นสิวเรื้อรังเลยอะ
อ่ะสิวที่มัน
อุ้ย
สิวอักเสบ
ขึ้นเป็นแผงๆใช่ไหมครับโอ
ใช่
ใช่ไหมอุ้
เต็มหน้าเลย
้
ยอันนั้นบอกว่าหน้าพังนะโอ้แล้ว
อ่า
หน้าเละอะ
เคยไปหาหมอไหมเคยหาหมอไหม
เคยเคยไปแต่ก็ไม่หาย
ไม่หายใช่ไหม
เสียเงินเยอะไหมคุณพี่
ใช่
เออ
อุ้ยหลักหมื่นเลยค่ะ
โอ้
โอ้ นะหลักหมื่นแต่ยังไม่หายเลย
ใช
ครับ
ที่สำคัญเราเคยได้ยินไหมบอกว่าคนที่ไปหาหมอไม่ได้อะไรนะส่วน
่
อ่า
ใหญ่เลี้ยงไข้
ครับ
ตอนที่ไปหน้าเด้งตอนบอกว่าออกมาปุ๊บหน้าเหี่ยวค่ะ
อ่า และพอหยุดใช้หน้ายับ
หนักกว่าเดิมเออ เออหน้ายับอุ้ยตายเลยน่ากลัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบอกว่าพอพอมาเจอ
เออ ครับ
OMATIZ คอลลาเจนใครแนะนำ
อ๋อก็คือรู้จักกับพี่หลิงเจ้าของแบรนด์นะคะ
อ๋
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช
อ
อุ้ยทำไมเราไม่รู้จักกันก่อนหน้านี้
่
เราจะได้สวยแบบพี่เขานะเออ
นั่นน่ะสิเออยังไงพอรู้จักพี่หลินแล้วยังไงคะ
ครับ
ก็พี่เขาแนะนำจากตอนแรกก็มันดีจริงเหรอพี่อะไร
เออเชื่อ
อ่า
อย่างเงี้ย
เหรอเขาเชียร์หรือเปล่า
ใช่
ทำไมเชื่อคนง่าย
เออนั่นน่ะสิ
เออ
ก็ได้ลองพี่เขาก็มาให้ลองพอลองทานดู
ครับ
สักอาทิตย์แรกอะค่ะ
อือหือ
อ่า
หนึ่งก็คือผิวผิวเราลื่นก่อนนะ
โอ
มันลื่นเลยใช่ไหม
ใช่ ผิวผิวเริ่มลื่นแล้วก็เหมือนกับว่า
้ ครับ
ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยรอยแผลเป็นเนี่ยเริ่มเริ่มจาง
มันจาง
อ่
โอ้
แห้งไว
า
นี่ไม่ใช่เลยนะพี่หมอ
มาก
ครับ
คือสุการเนี่ยทานไปแล้วอันนี้พูดตรงๆนะทานมาสองอาทิตย์ก่อนมาออกรายการนะพี่ทำไมแบบเนี่ยเนี่ยพี่ดูผิวดูสิ
อ่า ผิวลื่นปื๊ด
ผิวลื่นเลยอะไม่ได้อะไรนะขอโทษนะจับซองนี่ก็ตัวลื่นแล้วอะ
โอ้ลื่นจริงด้วยอ่ะ เออเลิศ
ไม่มันลื่นจริงๆอ่ะพอบอกว่าพอทานได้แบบสักอาทิตย์หนึ่งคือผิวมันลื่นขึ้นแล้วบอกว่าริ้วรอยต่างๆรวมถึงบอกว่ารอยแผลเป็นจากสิว
ครับ อ่า อืมอืม ครับ
ใช่
โอ้มันจางลง
ดีขึ้นเยอะมาก
โอ
เราเรามั่นใจเหรอว่าใช่จากโอมาติส
้
อ๋อทานอยู่ตัวนี้อะ
อ่า
เออ ทานตัวนี้พอทานนานขนาดไหนคะสิวต่างๆจึงหายไป
ครับ
จากที่ที่ทานเองนะประมาณสองถึงสามกล่อง
ค่ะ
โอ
ได้
สองสามกล่องอุ้ยทานยังไงคะวันหนึ่งนี่สิบหกซอง
้ วันหนึ่งกี่ซอง
วันละสองซอง
สองซอง
สองซอง
เช้าตื่นนอนกับก่อนนอนนะคะ
เฮ้ยพิเศษอะ
อ้าย
ดี
พี่
อัศจรรย์มาก
ดีขึ้นเยอะมาก
ใช่แล้วบอกว่าพอ
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเลยอะ
บอกว่า เปลี่ยนตัวเองตอนที่ทานครั้งแรกเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยทานคอลลาเจนยี่ห้ออื่นมาก่อนไหม
เนาะ
เคยทานทานยาก
ทานยากเออเป็นไง
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เหม็นคาวทานไม่ได้
เป็นคาวใช่ไหมโอ้
แล้วแล้วน้ำหนักตัวอ้วนขึ้นไหม
ตอนทาน
คือ
ยี่ห้ออื่น
ยี่ห้ออื่น
ถามว่าอ้วนขึ้นไหมก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันมันมี ตกค้างอะ
โอ
เออมันตกค้างใช่เพราะอย่า
ใช่
้
งที่บอกนะคะว่าถ้าไม่ใช่โอมาติสคอลลาเจนซึ่งเป็นคอลลาเจน
ครับ ใช่
pure แท้ตัวท็อปของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่าคุณทานแบบไหนนะคะก็ไม่เห็นผลอันนี้ไม่ได้โจมตีนะแต่มันเรื่องจริงเนาะพอทานตัวนี้เป็นไง
อ่า แต่ถ้าทานตัวนี้เห็นผลแน่นอน ครับ
อูทานง่ายมาก
นะ
อ่า
ปกติแล้ว ทานพวกเนี้ยผสมกับน้ำเปล่าทานไม่ได้
อ่
โอ้โห
แต่พอมายี่ห้อนี้หุยผสมกับน้ำเปล่าทานได้เลย
า ยี่ห้ออื่นมันจะมี
ทานได้เลยใช่ไหม
ใช่
กลิ่นกลิ่นคาวใช่ไหมคุณพี่อ๋
ใช่กลิ่นคาว
เนาะแล้วบอกว่าเวลาที่บอกว่าไปไหนมาไหนมันสะดวกนะพี่พกแค่หนึ่งซองแล้วฉีกเลยใช่
อ ครับ อ่า
ถูก
ไหมใส่ใส่ในขวดน้ำละลายง่ายด้วย
ใช
ครับ
เนาะขอสามคำให้กับ
่
OMATIZ หน่อยค่ะ
ดีเลิศสวยค่ะ
เออดีรสสวยเออ
แล้วสวยเออก็ดีแล้วสวยสำหรับสุกัสกราบขอบคุณ เพราะบอกว่ามันดีมากอะ
สำหรับหมอภูมิกราบงามๆเอ
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอกว่าให้ให้บอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะว่า
อ ครับ
OMATIZ เนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไรจากหน้าปลวกเป็นหน้าสวยขนาดนี้
เออ
ทานโอมาทิทุกวันนะคะแล้วจะสวยเหมือนทิพย์ค่ะ
โอ้
เออ
ให้ไม่ได้อย่างนี้สินะเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวตอกย้ำกันนิดนึงนะคะสำหรับ
ถูกต้องครับ
OMATIZ คอลลาเจนเพียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเป็นตัวท็อปจากประเทศญี่ปุ่นที่สำคัญคุณไม่ใช่แค่มีปัญหาหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าแก่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงผมเล็บกระดูกและฟันค่ะและตัวนี้นะคะมีกรด amino acid แบบครบแบบจำเป็นแบบทุกอย่างครบเลยสามารถโรยในอาหารโรยในเครื่องดื่มต่างๆคุณสามารถทำได้ทุกอย่างค่ะและอาหารก็ไม่เสียรสชาติที่สำคัญคุณได้ประโยชน์แบบครบเลยค่ะถ้ายังไงนะคะอีกอย่างหนึ่งนะฉีดปุ๊บละลายน้ำได้ดี
โอ้โห ครับ โอ้โห ละลายง่ายๆมาก
ใช่และตัวนี้ได้รับรางวัลนะคะ
ครับการันตีในเรื่องมาตรฐานโอ้โห
ใช่แล้วเนาะโอเคค่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวบอกว่าต้องขอไปลองทานก่อนทานต่อนะคะสองสองสัปดาห์ไม่พอ
ใช่แต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณทิพย์ด้วยขอบคุณครั
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
บ โปรโมชั่นผิวสวยย้อนวัยกับ OMATIZ คอลลาเจนราคาพิเศษปกติหนึ่งกล่อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทพิเศษซื้อสองกล่องวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแถมฟรีสบู่ OMATIZ หนึ่งก้อนครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวโปรโมชั่นบอกว่าขอปังๆอีกทีเลยแล้วกันนะคะ
โอ้โห
สำหรับ OMATIZ คอลลาเจนราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าซื้อสองกล่องเนี่ยมัน สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมวันนี้พิเศษเลยค่ะซื้อสองกล่องในราคาเพียงแค่
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะฉลองครบรอบหนึ่งปีแถมฟรีไปเลยกับสบู่ OMATIZ ฟรีหนึ่งก้อนค่ะ
โอ้โห
เย้
โอ้
ตอนนี้เนี่ยต้องกลับมาดูนิดนึงนะคะพี่หมอคุงเพราะว่าเมื่อสำหรับบอกว่าเบรกที่แล้วเนี่ยเราได้มีการสาธิตใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสาธิตจากน้ำเปล่าสาธิตจากไข่ขาวที่ใช้แทนไขมัน
ครับ อ่า ถูกต้องครับ อ่า แล้วก็สาธิตจากอาหาร
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าจากน้ำเปล่าเนี่ยระหว่างค่ะคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาดกับสำหรับค่ะ
ครับ อ่า
OMATIZ คอลลาเจนเพียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวท็อปจากประเทศญี่ปุ่นต่างกันอย่างไร
ถูกต้องครับเรามาดูเลยคุณผู้ชมสำหรับคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาดนะครับคุณผู้ชมมันตกตะกอนอยู่ในแก้วเห็นไหมครับนี
นี่ไงนี่ไง ใช่แล้ว ค่ะ โอ้ คือบอกว่าอย่างเงี้ยมัน่มีแต่แป้งเนาะ
มันมีแต่แป้งและรับประทานเข้าไปเนี่ยนอกจากว่าจะไม่เกิดประโยชน์ต่อร่างกายแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยเป็นโรคความดันเบาหวานโรคอ้วน
ค่ะ อ้วนถูก ใช่แล้วแต่สำหรับค่ะโอมาติสคอลลาเจนคุณพระเหมือนกับหายวับไปกับตาใสปิ้งและที่สำคัญไม่มีกลิ่นคาวไม่มีรสชาติและมีแต่คุณประโยชน์ค่ะกับคอลลาเจนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นปลาทะเลน้ำลึกที่มีแบบว่ากรดอะมิโนค่ะที่บอกว่าจำเป็นมากๆเลยตัวนี้บอกเลยนะคะว่าสามารถละลายน้ำได้เนี่ยเพียงไม่ถึงนาทีนะคะ
อ่ะ ครับ โอ้โห ครับ ถูกต้องครับ อ่า ครับ อ่า
ถัดมาค่ะเรามาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่า
เดี๋ยวยกอันนี้ก่อน
เจอเลยค่ะสำหรับหลายๆคนสนใจบอกโอ้ปกติกินเข้าไปในร่างกายของเรามีประกอบไปด้วยทั้งน้ำแล้วก็ไขมันใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ถูกต้องครับ
แต่ว่าสำหรับค่ะไข่ขาวเนี่ยเราเปรียบประดุจกับว่าไขมันในร่างกายละกัน
ไขมันที่มันพอกตัวอยู่นะครับคุณผู้ชมอันนี้คือคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาดนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูว่ามันจะตกตะกอนอยู่บริเวณก้นแก้วแต่ถ้าคุณรับประทานตัว
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
OMATIZ คอลลาเจน
เป็นอย่างนี้ค่ะหาไม่เจอเลยอะไรคือตกตะกอนหรออุ้ยคือตกตะกอนคืออะไรอะคะ
ครับ โอ้โห ตกตะกอนความรักเอ
ไอ้ยาไอ้ยา
อ
คือต้องบอกว่าสำหรับ OMATIZ คอลลาเจนสามารถที่จะบอกว่าดูดซึมค่ะแม้กระทั่งในไขมันในร่างกายของเรา
ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าตรงไหนที่คุณเหี่ยวตรงไหนที่บอกว่าคุณแก่รวมถึงนะคะใครที่บอกว่ามีปัญหาริ้วรอยเขาสามารถปรับค่ะให้ผิวคุณเรียบเนียนใครที่บอกว่าผิวบอกว่ากระดำกระดาสามารถที่ทำให้ผิวของคุณนั้นขาวแบบสม่ำเสมอและตัวก็นุ่มตัวก็ลื่นอีกด้วยค่ะ
ครับ ริ้วรอยต่างๆครับ อ่า รื่นปรื้ดรื่นปรื้ดอ่ะ
ใช่แล้วอ่ะถัดมาอีกอันนึงนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดหรือแม้แต่โจ๊กต่างๆค่ะนี่
จบไปละไข่ขาวนะครับ อาหารเนาะ โอ้โห อ่ะ
โอ้โห อันนี้คือข้าวผัดปู
ที่เราชิมไปเมื่อกี้อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
ด้านโน้น ใช่ค่ะ เดี๋ยวสุกัสนะคะจะขออนุญาตค่ะฉีก OMATIZ นะคะ
อ่า
โรยหน้าอาหารอันนี้ขออนุญาตนะคะไม่ใช่ของของท้องตลาดเพราะว่าของท้องตลาดไม่สามารถโรยหน้าอาหารได
เออ แต่ข้อง OMATIZ สามารถโรยหน้าอาหารได้และรสชาติไม่เสียด้วยนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะไม่เปลี่ยนด้วยนะคะนี่ค่ะฉีกให้เห็นกันจะๆเลยนะคะหนึ่งซองแบบนี้อ่ะโรยก่อนอุ้ยโห
อ่า โอ้โห ฉีกไปเลย สีสันแบบ
พี่ขออนุญาตแบ่งนะคะเพราะว่าหนึ่งซองเนี่ยมันแน่นไปด้วยบอกว่าคุณสมบัติของบอกว่าคอลลาเจนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวท็อปจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับรางวัลการันตีจากแคนาดา
น่ารับประทานมากอ่ะ โอ้โห
เลิศขนาดนี้เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนเลยดีกว่านะคะนี่ขนาดแม้กระทั่งข้าวผัดนะคะไม่มีน้ำเนี่ยค่ะ
ขอชิม อืม รสชาติดีมาก
ใช่ไหมเขายังสามารถละลายได้เลยอร่อยไหม
ดีมากดีมากดีมาก อร่อยมาก
มีกลิ่นคาวไหม
ไม่มี
มีบอกว่ารสชาติหวานไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเหรอรสชาติเหมือนเดิมเหรอ
ไม่มี รสชาติเหมือนเดิมไม่เสียรสชาติ
โอเคค่ะสุกัสทานแล้วนะคะนี่ถ้าเกิดว่าเห็นถ้าเกิดว่าดูอยู่ตรงนี้นะคะอืม
ลองชิมดู อ่ะ อร่อยไหม
อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
เห็นไหม
อืม
โอ้โหอ่ะ
ขอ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  อืม อืม พี่
อืม
คืออย่างนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยนะต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่มีวันแก่เลยค่ะทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องหาที่ไหนค่ะหาได้ที่
ครับ อ่ะ
OMATIZ คอลลาเจนราคาเท่าไหร่คะ
ปกติรองอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่วันนี้พิเศษสุดๆสองกล่อง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ฉลองครบรอบหนึ่งปีกับ OMATIZ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะต้องบอกว่าของแท้นะเป็นคอลลาเจน
ครับ
pure แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเมื่อกี้นี้ลดราคาเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย
ถูกต้องครับ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณยังรับฟรีค่ะกับสบู่ OMATIZ soap มูลค่า สองร้อยห้าสิบบาทฟรีทันทีหนึ่งก้อน
โอ้โห
รีบโทรมาเลยค่ะตามเบอร์ข้างล่างค่ะ
ช้าหมดอดนะครับ
ใช่แล้วค่ะโทรก่อนสวยก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะที่สำคัญค่ะโทรแล้วเด้งโทรแล้วสวย
โทรเล
สะกดทุกสายตาด้วยผิวที่สวยเรียบเนียนคงความอ่อนเยาว์ด้วย OMATIZ คอลลาเจน pure ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวท็อปที่สุดของผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น
ชงแล้วใสละลายง่ายไม่มีตะกอนไร้กลิ่นคาว จะคนหรือไม่คนก็ละลายในเวลาไม่ถึงนาที
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังสามารถปรับโครงสร้างผิวเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว ผิวของคุณเนี่ยจะอิ่มแล้วก็คอยอุ้มน้ำทำให้ผิวเรียบเนียนแต่งหน้าติดทน ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย ผิวเด้งดูเด็กลง ลดอาการปวดข้อเข่ากระดูกเหน็บชา ลดผมร่วง และบำรุงผมและเล็บให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ